เออ กองเชียร์ดังแล้ว ทุ่งยั้งจะตีเสมอได้ไหมครับสองหนึ่งจะสองสองครับ
เอาพอพอแค่นี้ก่อน
สวัสดีครับวันนี้เรามาสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเอ้าไม่ใช่หญ้าจริงๆครับที่ดงคู่หมู่สองใช่ไหมนี่บ้านเลย
ดงคู่หมู่สอง
บ้านอะไร
ดงคู่
บ้านดงคู่
บ้านดงคู่
อันนี้ สนามคนรักบอลนะครับ ทำสนามไปข้างบ้านนะดูดูบรรยากาศนะ เด็กๆมากระชับมิตรเพิ่งเปิดป่ะนะเดี๋ยวซ้อมนานแล้ว
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดด้วยครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะ
วันแรกเลยนะ
วันแรกนะครับวันนี้นี่ดูบรรยากาศ นี่เด็กๆครับทีมดงคู่กับทีมทุ่งยั้ง เอฟ ซี นะครับ จะกระชับมิตรกันครับนี่สนามข้างบ้านเลยครับ เฮ้ยนี่บ้านเลยเนี่ย เจ้าของ โอ้ ทำสนามมาให้ลูกเล่นนะครับดูบรรยากาศครับ บรรยากาศดีมาก หญ้าเขียวเลย นี่ดูคุณพ่อคุณแม่มาดูลูกแข่งบอล ทำสนามในหมู่บ้านเลยครับโอ้ยยังไม่มีที่นั่งครับ เพิ่งเปิดสนามใหม่ครับใครมีงบประมาณก็ทำได้ครับ สวยงามครับ อ้าวดูนักเตะดงคู่เด็กสร้างกันมาเร็ว เดี๋ยวสัมภาษณ์นักเตะครับ นี่อันนี้เด็กสร้างดงคู่ครับ อ๋อมาแล้ว นี่น่ารักครับ อันนี้น้องอะไรครับน้องอะไรครับ
เกียร์
ฮะ
น้องเกียร์
น้องเกียร์เอาดูกล้องก่อนครับเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึก อ่านี่ครับ ฝ่ายสนับสนุนครับ อ่านี่ดูครับนักเตะ ดูหน้านักเตะก่อน เอ้ยนี่ทรงผมเท่ป่ะ อันนี้น้องอะไร อันนี้ อันนี้ นี่น้องอะไรประตู อ้าว ดูกล้องกันดูกล้องกันโอ้โหกอดคอก็จะยิงจุดโทษแล้วเนี่ย
ใครจะเอาเนี่ยอันเนี้ยแต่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 
อันนี้ทีม นี่มีนักเตะหญิงครับ นักหญิงนักนักเตะหญิงน้องอะไรเนี่ย ฮะ เออโอ้ อ่ะเดี๋ยวพาดูทีม พี่เหมาครับทุ่งยั้ง เอฟ ซี ครับ โอ้สนามเปิดครั้งแรกครับนี่ อ่าดูนักเตะทีมทุ่งยั้ง เอฟ ซี นะครับ ใช่ทุ่งยั้ง เอฟ ซี ไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่เหมา เอฟ ซี ไอ้ทุ่งยั้ง เอฟ ซี ครับมาเปิดสนามครับโอ้ดูนักเตะพี่เหมาแน่นอนครับ มีนักเตะหญิงนะครับ
คุณคุณไหมครับคุณคุณไหมครับ
เบอร์ยี่สิบเก้าน้องอะไรเนี่ย มาสัมภาษณ์ก่อน น้องอะไรครับ
กุมภา
ฮะ
กุมภา
คุยดังๆนี่กุมภา
กุมภา
เหรอโอ้โหกุมภา เล่นตำแหน่งอะไรเล่นตำแหน่งอะไร ฮะ แล้วแต่คุณพ่อจะให้เล่นเหรอ เอาถ่ายรูปก่อน หนึ่งสองสาม โอเค อ่าผู้หญิงเตะบอลนะครับ อ่ะอันนี้มาดูทีม สีเหลืองน้ำเงิน อันนี้อะไร เอฟ ซี ครับเนี่ย
ไม่คล้าย
ถามโค้ชก่อนคล้าย เอฟ ซี ใช่ไหม
ไม่คล้ายไม่คล้ายจันทรจันทร
จันทร เอฟ ซี
จันทร เอฟ ซี
เจ้าของสนาม
เจ้าของสนาม
เจ้าของสนามใช่ไหม เออสนามอยู่ข้างบ้านว่าแน่นอนอย่างนั้นเนี่ย นี่
พี่โดนเข้าไป พี่ทักเข้าไปพี่ทักพี่ทักไปเร็ว
ดูบรรยากาศแล้วนี่โค้ชโค้ช
เข้าไป หนึ่ง
ดูบรรยากาศถ่ายรูป เป็นที่ระทึก เอา
กี่นาทีอ่ะ
ครึ่งครับสิบห้านาที
เอาครึ่งนี่เปิดสนามครั้งแรกเดี๋ยวเราไป ดู
ไม่สลับพี่
แม่บ้านฝั่งนู้นนะครับ
เพราะเวลายังเหลือเฟือ
อ่ะนี้สัมภาษณ์แวะ ดู เอฟ ซี แม่บ้าน
แม่บ้านค่ะแม่บ้าน
นี่แม่แม่บ้านจากฝั่งไหนเขาเนี่ย
ทุ่งยางค่ะทุ่งยาง
โอ้ทุ่งยาง เอฟ ซี ใช่ไหมเอ้
ค่ะแต่คนดงคู่เด้อ
มา เออดงคู่ออกมาไกลอย่างนั้นนะ นี่ขอบสนามมันจะไม่มีที่นั่ง
เสียดูเหรอคะ
นี่ข้างบ้านจริงนะทำบ้านทำสนามให้เด็กๆเนี่ยในหมู่บ้าน ดูบรรยากาศครับ คู่แรกครับ ห้วยไค เอฟ ซี กับทุ่งยาง เอฟ ซี อันนี้ชื่อสนามแล้วนะตั้งชื่อยัง ฮะ อะไรนะ
จันทรครับ
จันทร เอฟ ซี
ครับผม
สนามจันทรนะครับ ขับเปิดครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับวันนี้เปิดสนามใหม่นะครับให้เด็กๆและเยาวชนร่วมสนุกสนานนะครับวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับ
สนามดีมากนะครับ
ครับสนามใหม่ ของเสียรถเสียรถจันทรครับ
โอเคครับเยี่ยมครับทำเพื่อ เด็กๆครับ
ใช่ครับ
เออแน่นอนใจรัก
ให้เยาวชนเด็กๆมาเล่นร่วมสนุกสนานกันครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับพ่อบ้านฝั่งนี้ครับ มาดูลูกๆน่ารักนะ นี่ อันนี้พี่เหมากำลังเทรนสุดๆครับ
เดี๋ยวยืนหลังนะครับ
นี่น้องอะไรเนี่ย ฮะ วันนั้นเล่นฟุตซอลยิงเข้าป่ะ โอ้ชื่อดังนะคนเนี้ย ยิงบ่อยนะ เออ
มึงเล่นน่ะเออมึงเล่นกลางมึงเล่นกลาง
อ่าอันนี้เด็กๆนี่คุณพ่อนี่ตามฮุกสนามแล้วเนี่ย นี่บรรยากาศครับ นะดูคู่แรกนะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอีกรูปที่เขาถ่ายรูป
อ่านี่คู่แรกครับเปิดสนามนะครับ ทีมน้ำไคล้กับทุ่งยาง เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพสักสามนาทีครับ
วันนี้บรรยากาศการแข่งนะ
เกมเป็นไงครับวันนี้ เกมอะไรครับ
วันนี้พามาเยือนห้วยไคซิตี้ครับผมวันนี้ทุ่งยางพาเด็กทุ่งยางอะคาเดมี่มาวันนี้มีสองรุ่น
อ่า
มี ยู สิบสาม กับ ยู สิบเอ็ด วันนี้นะครับ
นี่พี่เหมาใจรักเด็กๆครับ
ตอนนี้ก็พาเด็กๆมาหาประสบการณ์ครับ
อืมวัน
แล้วก็
คิดว่าวันนี้ชนะเจ้าถิ่นไหมครับ
เอ่อต้องต้องดู ดูนะครับดูเอาครับ เพราะว่า
เออ
เด็กก็เพิ่งเจอกันเมื่อ ที่หญ้าสนามหญ้าเทียมปืนซาวมาครับก็
เออ
ก็พอได้อยู่ครับ วันนั้นก็ชนะมาประมาณสามหนึ่ง
เฮ้ยนี่ซ้อมมาทุกวันครับซ้อมมานานแล้ว อ่าโอเคครับขอบคุณพี่เหมาครับ
ครับวันนี้ เอาน้องๆครับน้องๆดูหน่อยครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้ชนะไหมวันนี้
อันนี้ชนะไหมครับ โอ้โหแน่นอนครับกองเชียร์
ตัดต่อด้วยตัดต่อ
เออ อ่ะดูรูปเกม สักนาทีครับ
บอลลง ให้ให้ ทีเดียว เปลี่ยนเปลี่ยน
อันนี้น่าจะรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีครับ
พลิก
ไอ้ที มันมืดนะแสงสะท้อน โยนะครับอ้าว จะมืดนะสะท้อนแสงครับเฮ้ย super save เอ้ยบืดครับบืด อาจจะยิงได้ไหมครับจะยิงได้ไหมครับ โค้ชผมเริ่มดุแล้วครับ
ไปพาไป
กระชับมิตรครับแต่เอาจริงครับ จริงจังนะครับ เพราะเดินทางมาไกลครับ
ขอโทษเพื่อนนะตาม
อ่ะนี่ตัวสำรองครับ นอนเล่นแล้วตัวสำรองเนี่ย <laughs> นอนรอครับ นี่ ตัวสำรองสำรอง
เออดังแน่
อ่ะดูนักเตะครับนี่ เออ
อ่ะจริงๆ
เออสนุกสนานแล้วนี่ เดี๋ยวฝากติดตามช่องนะเด็กๆ เอาครูยิงแดงเลย อ่ะ นี่ วันนี้ชนะไหมครับเนี่ย
ชนะครับ
ฮะ โอ้โห
Superbadboy ครับ
น่าจะชนะโห ประตูประตูเหนียวแน่นอนนะ ใช่ อ่ะนี่ ในบ้านนะครับกองเชียร์ อ่ะตอนนี้โค้ชติวเข้มนะฮะ
เอาหน่อย จอยพาบอลขึ้นไปหน่อยคอยได้
นี่นี่ฟังนี่ฟังพี่เขาพี่เขาพูดอยู่นะผมก็เองไม่ฟังเลยฮะ
หลัง ก่อนใครวะยืนแก
อันนี้ชุดสำรอง
ยืนตัวเดียวเลย
ชุดเล็กฮะ
พอไล่เขาขึ้นไปเลยสองข้างยืนตัวเดียวเลยเปิดแรกเลย
อ่ะตอนนี้ยิงจุดโทษครับ เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับน้ำไคล้กับทุ่งยั้งครับ อ่าในกองเชียร์ดังเลยครับ ดูนี้คนที่สองครับ เออกองเชียร์ดังแล้ว อ่าอันนี้น้ำไคล้ครับ จะขึ้นนำไหมครับ เออ กองเชียร์ดังครับนี่ เจ้าภาพพระเจ้าถิ่นครับดังเป็นพิเศษ ทุ่งยั้งสตรีเสมอได้ไหมครับสองหนึ่งจะสองสองครับ เออ กองเชียร์สีแดงครับนี่ อ๋อนี่มีให้กำลังใจเพื่อนนะ อ่านี่คนที่สามเข้าชนะครับ เออนี่กองเชียร์กองเชียร์ โอ้ชนะครับสามสอง เอาเตะห้าคนเหรอเตะห้าคนนะ อืม อ่านี่ชุดเล็กครับจบไปหนึ่งครึ่งนะครับ ก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ อืมกองเชียร์ครับ ขอบสนาม นี่ ทีมทุ่งยั้งอ่ะ นี่ทีมน้ำไคล้ครับ เด็กสร้าง อีกชุดกำลังลงครับ ก็โอเคนะครับพาดูบรรยากาศ สนามฟุตบอลใหม่นะครับที่น้ำไคล้ครับ ก็สนุกสนานครับเด็กๆกองเชียร์จะเสียงดังกว่านักเตะครับแม่บ้าน ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายไว้ ให้คนที่ชอบบอลนะครับสร้างสนามให้เด็กๆนะครับ ได้เล่นกันมีความสุขนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart up on the shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever for every passing moment left.